อัปเดตกู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
แหมบ่กี่วันนี้แล้วเนาะ จะถึงวันสำคัญของเฮา
แม่นเจ้า
สำหรับคนพุทธตังหลายนะครับ ตี้จะได้ฮ่วมกิจกรรมกั๋นครับ นั่นก็คือวันวิสาขบูชาครับ วันนี้เฮาจะได้มาอู้ถึงความสำคัญแล้วก็กิจกรรมตี้พุทธศาสนิกชนอย่างเฮาจะต้องฮ่วมกิจกรรมอะหยังกั๋นพ่อง
เจ้า
ในวันตี้ 3 อันมิถุนายนนี้นะครับ จะได้มาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าท่านแรกนะครับ นมัสการพระภาวนาธรรมาภิราชครับ ฮักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดร่ำเปิงนะครับ และก็แหมพระคุณเจ้าแหมต๋นนึ่งนะครับ พระครูธีระสุตพจน์ เจ้าคณะตำบลสุเทพเขต 2 เจ้าอาวาสวัดผาลาด นมัสการพระคุณเจ้าครับ
อ๋อ วันนี้งานบุญนะ
นี่งานบุญเนาะ
ก่อนตี้เฮาจะไปอู้เถิงกิจกรรมเจ้า พระคุณเจ้าอยากจะสอบถามเรื่องของวันวิสาขบูชา ถ้าอู้เถิงความสำคัญในทางพระพุทธศาสนา มีความสำคัญจาใดพ่องเจ้า
เจริญพรท่านสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัท ผู้รับชมรับฟังทุกๆ ท่าน วันวิสาขบูชานี่ก็เปรียบก็เหมือนกับว่าเป๋นวันกำเนิดของพระพุทธศาสนา
ครับ
เจ้า
คือว่าถ้าบ่มีมหาบุรุษคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้ เฮาก็บ่มีพระพุทธศาสนา ก๋านตี้เฮามี ก๋านเฮาได้รับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้
เจ้า
แล้วก็นำเอามรดกธรรมนั้นมอบหื้อแก่มวลมนุษยชาติ หื้อได้เอามาใจ๊ดำเนินชีวิต ซึ่งพระธรรมคำสอนของพระองค์นั้นบ่ได้เฉพาะชาวพุทธเนาะ เรียกว่ามวลมนุษย์ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ในสัจธรรมนี้
เจ้า
ฉะนั้นถือว่าเราจึงเอาวันประสูติของพระองค์ วันตรัสรู้และวันปรินิพพานเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ตรงกัน คือตรงกับวันเพ็ญวิสาขะ
ครับ
มาเป็นวันที่ชาวพุทธเราหรือว่ามวลมนุษยชาติเราควรจะรำลึกนึกถึง ซึ่งผลอันเกิดจากการตรัสรู้ของพระองค์ และการเผยแผ่ธรรมของพระองค์เนี่ย
เจ้า
ตี้ได้มอบมรดกธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์มีได้ตรัสรู้ได้สอนนั้น หื้อมาเป็นสมบัติของมวลมนุษย์เราทุกคน ซึ่งปัจจุบันนี้ทางองค์การสหประชาชาติเนี่ยเปิ้นก็ถือว่าเป็นวันวิสาขบูชานี่เป็นวันสันติภาพโลก
โอ้
คือทุกๆ ประเทศตี้มีองค์กร ตี้มีสำนักงานขององค์การสหประชาชาติจะต้องมีกิจกรรมรำลึกถึงวันสันติภาพโลก
เจ้า
ซึ่งแต่ละประเทศก็ตรงกั๋นกับบ้านเฮานะมันก็ครับ
ตรงคือเขาเอาถือว่าเอาเพ็ญวันวิสาขะ
15 ค่ำเดือน 6
เดือน 6
แม่นก่อครับ ซึ่งก็จะกำหนดได้ว่า 15 ค่ำเดือน 6 ถ้าปี๋ไหนตรงกับวันอะหยังก็จะวันนั้นนะคือวันวิสาขบูชา สังเกตได้ว่าเป๋นบางเดือน เป๋นบางปี๋ก็จะช่วงพฤษภาคมอย่างอี้แม่นก่อครับ
เจริญพร ถ้าโดยปกติมันจะ เขาเรียกว่า วันเพ็ญเดือนพฤษภาเป๋นหลัก
ครับ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษเปิ้นบอกว่า full moon of the May
ครับ
คือเอา full moon ของเดือนเมษ คือเดือนพฤษภา แต่อาจจะเลทไปนิดหน่อย เป๋นไปได้ในบางปี เจริญพร
ก็จะบ่ได้มีก่าเฉพาะบ้านเฮาประเทศไทยอย่างเดียว
เจริญพร
พม่า อินเดีย สิงคโปร์
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกอี้นะครับ
เจริญพร
สมัยก่อนบ่ตรงกั๋น
อ๋อ ก็ครับ
สมัยก่อนเปิ้นอาจจะบ่ตรงกั๋นในเรื่องวันวิสาขะเนาะ เจ้า แต่ปัจจุบันพอยูเนสโกประกาศหื้อเป๋นวันสำคัญของโลกเนี่ย กำหนดตรงกั๋นทั่วโลกเลย
ก็คือสังเกตวันตี้พระจันทร์เต็มดวงอี้ก่อเจ้า ของเดือนพฤษภาคม
พฤษภาคม
อ๋อ
ก็คือสำหรับบ้านเฮาอาจจะเป๋นวันตี้ 3 นะ ทางอเมริกาอาจจะเป๋นวันตี้ 4
อ๋อ
เพราะว่ามันเลทโดยวันเนาะ
ครับ
อย่างเงี้ย เอาเรียกเอา full moon เป๋นหลัก
อ๋อ
เจริญพร
Full Moon of the May
เจ้า
ครับ ตี้จะได้กำหนดไว้เป๋นวันวิสานะครับ เจริญพร อันอย่างของเจียงใหม่เฮานะครับ ก็ตี้จะได้จัดงานก็คือวิสาขบูชารำลึกเหมือนกั๋นครับ
เจริญพร
ครับ อย่างตี้ไปตี้มาของก๋านจัดงานอย่างเอี้ยครับ มันมีตี้ไปตี้มาจาใดบ่ฮู้ครับ
เจริญพร พระครู
คือในก๋านจัดงานนะ ปรารภวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เจ้า
ครับ
แล้วก็เปิ้นก็ลงได้อู้กับครูบาอาจ๋ารย์นะ อู้กับหลวงป้อว่า ในขณะตี้ทั่วโลกเนี่ยเปิ้นประกาศหื้อเป๋นวันสำคัญ ในบ้านเฮาก็ควรจะหื้อจาวพุทธเฮาได้หันความสำคัญของวันนี้ตวย
ครับ
ก็เลยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เปื้อหื้อหมู่เฮาได้มาพบปะกั๋น มาทบทวน
เจ้า
ว่าในขณะตี้โลกเนี่ยก่ำลังแข่งกั๋นเกี่ยวกับเรื่องของก๋านกิ๋นดีอยู่ดี แข่งกั๋นเรื่องเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งแข่งกั๋นเรื่องความยิ่งใหญ่
เจ้า
ก๋านตี้จะปกครองกั๋น แต่วันเนี้ยเป๋นวันตี้พุทธเจ้าบอกว่าความยิ่งใหญ่ตี้สุดคือความสุขตี้มันอยู่ในทางใน สันติภาพตี้ดีตี้สุดคือสันติภาพตี้มันอยู่ในใจ๋เฮา ดังนั้นคำสอนในวันสำคัญเนี่ยจึงเป๋นวันตี้ตางคณะสงฆ์จังหวัดเจียงใหม่ พุทธสมาคมยุวพุทธ ก็เลยได้ปรารภว่า เอ๊ะ เฮาน่าจะจัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา
ครับ
เปื้อเฮาได้มาพบปะและรำลึกนึกถึงหัวใจ๋สำคัญของพระพุทธศาสนาในวันวิสาขะ
เจ้า
ครับ
แล้วถ้าอู้เถิงกิจกรรมอย่างของปี๋นี้อะเจ้า วันวิสาขบูชา เฮามีกิจกรรมอะหยังพ่องบ่ฮู้เจ้า
ในช่วงของก๋านจัดกิจกรรมเนาะ เฮาก็จะมีก๋านมาพบปะกั๋น แล้วก็ต๋อนแลง <laughs> เฮาเอาต๋อนแลงเป๋นหลักเพราะช่วงเมื่อวันมันจะมี
เจริญพร
ตี้จริงมันมีเนื่องกั๋น บ้านเฮานี่วันดาเนาะ วันตี้ 2
เจ้า
ครับ
ประเพณีบ้านเฮาก็จะมีเตียวขึ้นดอยสุเทพ ทีนี้ในส่วนของคณะสงฆ์ก็มองว่า เอ๊ะ ในวันเดียวกั๋นนี้เฮาก็น่าจะมีก๋านทบทวน
เจ้า
หื้อจาวพุทธมารวมกั๋นตี้เปื้อตี้จะจัดกิจกรรมหื้อมีก๋านได้ฟังเตสน์ สวดมนต์ เวียนเทียนเนี่ยฮะ แล้วก็หื้อกำลังใจ๋แก่ ศรัทธาญาติโยมตี้เปิ้นอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ
ในวันตี้ 2 นี้ตวย
อ๋อ แสดงว่าก็คือเฮาก็จะจัด 2 กับ 3 แม่นก่อพระคุณเจ้าครับ
3 นี่จะเป๋น
วัด แต่ละวัด
แต่ละวัด
แต่ละวัด อ๋อ แต่วันตี้ 2 นี่จะเป๋นกิจของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนองค์โดยรวม
ครับ
คือว่า ครับ จัดเป๋นเฉพาะกิจ ว่าทางคณะสงฆ์และองค์กรชาวพุทธเราเนี่ย ควรจะมาทำกิจกรรมสักอย่างหนึ่ง
เจ้า
โดยการ
รวมกั๋น
รวมกั๋นในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง
ครับ
ปี๋นี้ก็คือเป๋นก๋านจัดก๋านรวมกั๋นกับทางพุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคม และองค์กรพุทธอื่นๆ เจ้า โดยเอาวัดสวนดอกพระอารามหลวงเนี่ยเป๋นจุดในก๋านจัดกิจกรรม
อ๋อ
นะ เพราะว่าเฮาจะเน้นว่าขอหื้อคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป๋นแม่งานหลัก
เจ้า
ทำงานในนามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ แต่ความจริงเนี่ยทุกจังหวัดเขาทำกั๋นอยู่แล้ว แต่
เจ้า
ในนามของจังหวัดเฮาเนี่ยก็จะทำตี้วัดสวนดอก
อันคุณผู้ชมตี้จังหวัดอื่นก็ใก้วัดไหนก็ไปวัดนั้นก็ได้เหมือนกั๋น เพราะว่าจัดเหมือนกั๋นกู้ตี้ อย่างวันตี้ 2 ก็คือเจ๊ามาเฮาก็ขึ้นดอยสุเทพก่อนแม่นก่อครับ
วันตี้ 2 นี่จะเป๋นต๋อนต๋อนแลง
ต๋อนแลง เจ้า
อ๋อ ตี้เฮาจะขึ้นวัดเนี่ยนะครับ
เป๋นมะแลง
เป๋นพิธีเตียวขึ้นดอยเนาะเจ้า
จะเริ่มกั๋นต๋อนแลง
ผมจ๋ำได้ว่ามาอยู่เจียงใหม่นี่แทบจะทุกปี๋ เพราะเปิ้นจะขึ้นดอยกั๋นฝนตก แม่นก่อครับ ฝนตกแล้วก็ได้ใส่เสื้อกั๋นฝนเตียวขึ้นดอยกั๋นน่ะ ส่วนใหญ่จะเป๋นจาอั้นเนาะ อากาศก็จะแบบเป๋นใจ๋จุ่มเย็นขนาดเลย เดี๋ยวปี๋นี้ถ้าผ่อหำกำนึ่งว่าอั้น
ฝนจะตกก่อ
ฝนจะตกก่อสำหรับวันตี้
2
วันตี้ 2 ต๋อนแลงอย่างเงี้ยนะครับ ครับ พอวันตี้ 2 เฮาขึ้นดอยกั๋นเสร็จแล้ว ต๋อนก่อนจะขึ้นดอยเปิ้นมีสวดมีหยังกั๋นก่อครับ
จะเป๋นสองตี้
ครับ
ส่วนตี้เตียวขึ้นดอยก็จะเริ่มต้นกั๋นตี้ครูบาศรีวิชัย ประมาณ ครับ 6 โมงแลง ในส่วนตี้วัดสวนดอกนี่เฮาจะไปปะกั๋นประมาณ 5 โมงเนาะ 5 โมงนี่นัดปะกั๋น
เจ้า
ครับ
แล้วก็ประมาณ 5 โมงเกิ่งนี่ก็เข้าสู่พระวิหารหลวง จากนั้นก็จะไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็เห็นหลวงป้อจะมีบทสวดตี้เกี่ยวเนื่องกับวันประสูติ
เจ้า
บทสวดตี้เกี่ยวเนื่องกับก๋านตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพ่อเจ้าคุณท่านเตรียมว่าเฮามาร่ำสวดกั๋น
เจ้า
อ๋อ ก็ครับ
จะเป๋นอันบทพิเศษตี้ท่านหลวงพ่อเจ้าคุณท่านเตรียม เพื่อตี้จะหื้อศรัทธาญาติโยมได้แจกกั๋น
เจ้า
ได้สวดด้วยกั๋น
อันนี้จริงๆ ต้องแบ่งเป๋นสองงานเนาะเจ้า พระคุณเจ้า เตียวขึ้นดอยก็คือเตียวขึ้นดอยก็คือเป๋นแหมงานนึ่ง แต่อันนี้ก็คือวิสาขบูชารำลึกก็คือเฮาจัดตี้วัดสวนดอก
ตี้สวนดอก
ตี้สวนดอก ซึ่งตางคณะสงฆ์เปิ้นก็กำหนดว่า ตี้เฮาเริ่ม 5 โมงเฮาก็กะว่าบ่เกินทุ่มเนาะ
เจ้า
บ่เกิน 1 ทุ่มเนี่ย กู้อย่างก็น่าจะเรียบร้อย
อ๋อ
นะ พอเรียบร้อยปุ๊บก็ใผตี้ยังแข็งแรงเนาะ ว่าตี้ยังก็เตียวขึ้นดอยต่อได้เลย
เจ้า
แต่ก่อนเปิ้นยังเตียวขึ้นดอย เปิ้นฮ้องอะหยังตะครับ บ่ฮู้ว่าเกยได้ยินฮะ ว่า
เจ้า
ดูหนังรอบมิดไนท์แล้วก็ขึ้นนี่นะ
โอ้
เพราะเปิ้นกะว่าจะไปตี 4
แล้วก็ใส่บาตร
ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยก็ปิ๊กนะฮะ เพราะว่าเตียวขึ้นดอยก็ใจ๊เวลาหลายชั่วโมง
ครับ ครับ
ถ้าดูหนังรอบมิดไนท์นี่ต้องล่นขึ้นละ อันจะบ่ตันหมู่
เออ เนาะ ก็จะเป๋นแหมบรรยากาศนึ่งเหมือนกั๋นนะครับ
เพราะว่าตางคณะสงฆ์ก็ห่วงว่าบางคนอาจจะห่วงเรื่องของก๋านเดินขึ้นดอย
เจ้า
เนาะ ก็เลยจัดเริ่มตี้ 5 โมงแลง ตี้เฮามาพบปะกั๋น แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกั๋นตี้วัดสวนดอกประมาณสัก 6 โมงเนาะ
เจ้า
ไปบ่เกิน 1 ทุ่ม กู้อย่างก็น่าจะเรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วก็แยกย้ายกั๋น ใผตี้ยังมีใจ๋ ยังจะแข็งแรงอยู่
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ เจ้า ก็ไปร่วมเดินขึ้นดอยได้
ครับ เพราะอย่างพูดถึงก๋านขึ้นดอยก็จะตึงมีแบบคนเดินขึ้นไปเป๋นระยะระยะเหมือนกั๋น ก็จะบ่ง่อมเนาะ อู้เถิง
แม่นละ แม่นละ
ก็จะมีเจ้าหมู่ตี้เดินขึ้นไปเป๋นเปื้อนกั๋นอยู่อี้นะ
แม่นเจ้า
ครับ
ตี้วัดสวนดอกนี่ก็เอาสำหรับคน เน้นตุ๊เจ้า ครูบาอาจ๋ารย์ ศรัทธาญาติโยมตี้จะมาร่วมกิจกรรมเนาะ ตี้ว่าเอาสะดวกนะ เอาสะดวกตี้บ่ต้องไปออกก๋ำลังนัก เพราะว่าเกิดไปปะฝนก็ยุ่ง
เจ้า
เนาะ
เออ ลำบากเหมือนกั๋น โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นี่ ถ้าเดิน ถ้าบ่ไหวนี่ หัวเข่าอะหยังนี่ก็ลำบากเหมือนกั๋นนะเจ้า เนาะ อย่างกิจกรรมของวัดสวนดอกเฮานอกจากสวดมนต์อย่างตี้พระคุณเจ้าบอกว่าเตรียมไว้แล้ว
เจริญพร
มีกิจกรรมอื่นแหมก่อเจ้า
ก็เมื่อทำพิธีสวดมนต์เขาเรียกว่าอภิสวาจาคาถาเนาะ ตี้พระองค์ประสูติและกล่าวว่า อโคหมัสสมิโลกัสสะ เราเป็นผู้เลิศในโลก เสฏโฐหมัสสมิโลกัสสะ เราเป็นผู้ประเสริฐในโลก เชฏโฐหมัสสมิโลกัสสะ เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเนี่ย อายะมันติมา ชาติ อิธานิปุนะภโวติ เนี่ย หมายถึงว่า ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่มีการเกิดมาอีกแล้วเนี่ย ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นพุทธบทอภิสวาจา
เจ้า
ตอนตี้พระองค์ประสูติเนาะ ต่อไปก็จะเป็นบทปฐมพุทธวจนะตี้พระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็เปล่งวาจาถึงว่า เรานี่ได้เกิดมาในสังสาระอันยาวนาน หาสิ้นสุดบ่ได้ ตอนนี้เราก็ได้สิ้นสุดละ บ่มีการเกิดที่จะก่อให้เกิดทุกข์ในสังสาระอีกต่อไปเนาะ
เจ้า
บทตี้สามก็เป๋นบทปัจฉิมวาจา ตี้ว่า วยะธัมมาสังขารา ปมาเทนะสัมปาเทถะ
ครับ
ตี้พระองค์ตรัสว่า ให้เราทั้งหลายนี่จงดำรงตนด้วยความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เนี่ยนะ ก่อนที่พระองค์จะละสังขารปรินิพพานเนี่ย ซึ่งสามวาระเนี่ยถือว่าเป๋นพระพุทธวาจาตี้ควรที่จะเอามากล่าวถึง เหมือนกับเฮากล่าวถึงวันมาฆบูชาก็เป๋นโอวาทปาฏิโมกข์อะไรอย่างนี้นะ
เจ้า
ถ้าอาสาฬหบูชาก็เป๋นการกล่าวถึงเรื่องของวัน กล่าวถึงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอย่างนี้นะ
เจ้า
แต่วิสาขบูชาเขาจะเน้นกิจกรรม แต่เขาบ่ได้นึกถึงตั๋วธรรม แต่ปีนี้จะเอาตั๋วธรรมตี้สำคัญสำคัญสักเล็กน้อย หื้อชาวพุทธเราได้เอามาพิจารณาว่ามีความ วันวิสาขบูชาบ่ใจ้มีความสำคัญเพียงแค่ว่าเฮาทำบุญตักบาตรเวียนเทียนเท่านั้นแต่ตอนนี้เราก็มีการเวียนเทียน
ครับ
เพราะเป๋นช่วงกลางคืนเนาะ
เจ้า
เพราะว่าเมื่อเฮาสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะมีการปาฐกถาธรรม แล้วก็หื้อพระสงฆ์หรือว่าชาวพุทธนานาชาติตี้อยู่ในเชียงใหม่เนี่ย เข้ามากล่าวแสดงความยินดีกับกิจกรรมนี้สักสั้นๆ สัก 2-3 นาทีต่อคนอะไรอย่างนั้น สัก เจ้า สี่ห้าภาษานะ ก็ร่วมกิจกรรมนี้ตวย แล้วก็จากนั้นก็จะเป๋นก๋านมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้มีอุปการะคุณต่อพุทธศาสนา และอุบาสกอุบาสิกา เป๋นตั๋วแทนของคณะสงฆ์ทุกตำบลในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่
ครับ
เจ้า
นะ ต่อจากนั้นเฮาก็จะเป๋นก๋านบูชาพระรัตนตรัยด้วยก๋านเวียนเทียน เจริญสมาธิภาวนา อันนี้ก็เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาก็เป๋นอันเสร็จพิธี เจริญพร
เจ้า
ครับ ซึ่งกิจกรรมตรงเนี้ย ใก้วัดไหนก็ไปวัดหั้นได้เลย บ่ว่าจะเป๋นก๋านทำบุญตักบาตร บ่ว่าจะเป๋นก๋านเวียนเทียนต๋อนแมลงอี้เหมือนกั๋นครับ
อันนี้มุ่งหมายถึงวันตี้ 3
ครับ ครับ
แต่ถ้าวันตี้ 2 นี่เฉพาะตี้เฮาจัดนี่เฮาจะหมายถึงว่าจัดวันตี้ 2
ครับ ตี้
วันตี้ 2 วัดสวนดอกนี่เป๋นวันตี้ 2 ต๋อนค่ำ
แต่ถ้าวันตี้ 3 ไปไหนก็ได้ แต่วันตี้ 2 นี่ต้องมาวัดสวนดอกนะเจ้า
คณะสงฆ์ร่วมกั๋น พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมกั๋นตี้วัดสวนดอก
เจ้า
เจริญพร
แล้วอย่างก๋านอำนวยความสะดวกอย่างอี้ลอเจ้า พระคุณเจ้า บางคนปี้น้องประชาชนฟังอยู่ตังบ้านบ่ว่าใค่ไปขนาด แต่ก็กั๋วคนนักคนหลาย ตี้จอดรถเอย อะหยังเอยนี่ เฮามีเตรียมพร้อมอะหยังไว้อี้ก่อเจ้า
ก็จะมีในบริเวณของวัดสวนดอกเนาะ
ครับ
ตางด้านใต้วิหาร เจ้า หน้าโบสถ์พระเจ้าเก้าตื้อ แล้วก็ตางด้านเหนือส่วนนึ่ง แล้วก็เฮากำลังประสานกับตางคณะทันตแพทย์ กับโรงพยาบาลประสาท กับโรงเรียนวัดสวนดอก
ครับ
คือ เจ้า ญาติโยมก็หลังจากตี้เอาคนมาลงแล้วก็เอารถไปจอดไว้ได้
ก็ข้ามถนนมาเอาเนาะ ก็จะง่ายแหมอย่างนึ่งเหมือนกั๋น
แล้วเราได้ประสานงานกับทางจราจรได้ระดับหนึ่ง ครับ ที่จะอำนวยความสะดวกในการแจ้งสถานที่เนาะ ตี้จอดรถ
ปาคนเฒ่าข้ามถนน
เนาะ อู้เถิงความสำคัญของก๋านเวียนเทียนครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
มีความสำคัญตางพุทธศาสนาจาใดครับ สำหรับก๋านเวียนเทียนเนี่ยครับ
ก๋านเวียนเทียนนั้นเป๋นก๋านสร้างมหากุศล สร้างบุญชนิดนึ่ง
ครับ
ตี้ว่าทาน ศีล ภาวนาเนาะ ก๋านเวียนเทียนนี่ถือว่าเป๋นก๋านบำเพ็ญบุญขั้นศีล เพราะว่าเป๋นก๋านแสดงความอ่อนน้อมเนาะ
เจ้า
คือก๋านประทักษิณเนี่ยมันเป๋นวิธีก๋านแสดงความเคารพอ่อนน้อมของชาวอินเดียแต่สมัยโบราณมาละ แต่ก่อนสมัยพุทธกาลด้วยซ้ำไป ฉะนั้นชาวพุทธใดตี้แสดงความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าหรือต่อพระสงฆ์เนี่ย เขาจะทำพิธีประทักษิณ เราเรียกว่าเดินรอบ เดินรอบพระพุทธเจ้าสามรอบ แล้วก็ก้มกราบเนี่ย แล้วเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานมาแล้วเนี่ย เมื่อเฮามีการอัญเชิญพระบรมธาตุเนี่ยบรรจุเข้าในสถูป ใช่ปะ เราก็เลยต้องไปเวียนเทียนรอบสถูป นี่แหละเขาเรียกประทักษิณนะ แต่คำว่าเวียนเทียนนั้นมันเป๋นกำตี้เฮามาจะเป๋นภาษาไทย เพราะว่าสมัยก่อนเฮาบ่มีไฟ เฮาก็ต้องเอาไฟส่องเนาะ
เจ้า
แล้วก็เดินจุดเทียนส่องไง มันก็เลยก๋ายเป๋นกำว่าเวียนเทียนขึ้นมา
อ๋อ
แต่ก่อนเขาเรียกว่าประทักษิณ ประทักษิณคือก๋านเวียนขวาแสดงความเคารพ
เจ้า
ครับ
ถือว่าเป๋นบุญขั้นศีลมัย คือความอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย เป๋นก๋านแสดงความอ่อนน้อมเพียงแค่ว่าเฮาบ่ต้องมีหยัง มือแค่มือ 10 นิ้วเนี่ยก็ได้ แต่คนไทยเฮานี่มันต้องก๋านความประณีตเนาะ ก็เอามีดอกไม้ มีสวยดอก มีธูป มีเตียน แต่ว่าตั๋วเตียนสมัยก่อนนั้นคือว่าเป๋นก๋านได้บูชาตวย แล้วก็เป๋นก๋านส่องทางเดินของตั๋วเองตวย
เพราะอย่างบางวัดเฮาก็จะหันได้ว่าเปิ้นเวียนเทียนรอบองค์พระประธาน บางตี้ ตี้ไหนมีพระธาตุ มีเจดีย์ก็รอบพระธาตุนั้นก็ได้เหมือนกั๋น
เจริญพร เพราะว่าเจดีย์น่ะมีอยู่สี่อย่างด้วยกั๋น
ครับ
สี่ประเภทเนาะ พระธาตุเจดีย์ก็คือพระบรมธาตุโดยตรงเลย เจ้า อาจจะบรรจุอยู่ในพระเจดีย์ใหญ่ก็ได้ หรือว่าอยู่ในมณฑปเล็กๆ ก็ได้
ครับ
นะ สองก็คือพระธรรมเจดีย์ก็คือคำสอนหรือพระไตรปิฎก หอพระไตรอย่างเงี้ยนะ สามก็คือ บริโภคเจดีย์ เช่น ต้นสะหลีมหาโพธิ์ ต้นสะหลีบ้านเฮานี่นะ เฮาก็เวียนเทียนรอบพระต้นสะหลีมหาโพธิ์ก็ได้
อ๋อ
นะ และสี่ก็อุเทสิกะเจดีย์นี่แหละ
ครับ
อุเทสิกะเจดีย์ก็คือสิ่งที่เฮาสร้างเพื่อแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธรูปนะ สูงสุดคือพระบรมธาตุเจดีย์ ก็คือว่าพระบรมธาตุเนาะ อันสองก็คือพระธรรมเจดีย์ คือคำสอน พระไตรปิฎก
เจ้า
สามก็คือบริโภคเจดีย์ ก็สิ่งที่พระพุทธเจ้าบริโภคใช้สอย ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือง่ายที่สุดก็คือต้นสะหลี ต้นสะหลีมหาโพธิ์เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออุเทสิกาเจดีย์ สิ่งที่เฮาสร้างเพื่อแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธรูปเป็นต้น เจริญพร
เจ้า
อันใดก็นึ่งก็ได้ คืออันไหนดีที่สุดเฮาก็ทำกับสิ่งนั้น
ครับ เพราะอย่างต๋อนเจ๊ามาเฮาก็ต้องไปทำบุญตักบาตร
เจ้า
บ่ตันใส่บาตรก็ถวายสังฆทานอย่างก็ได้เองเนาะสำหรับวันนั้น
เจริญพร
ค่ำมาก็เวียนเทียน
เจริญพร
เฮาเวียนเทียนออนไลน์กั๋นมาหลายปี๋แล้วโควิดอะ ปี๋นี้นี่โควิดยังแควนมาพ่อย
ขอเวียน
เวียนแต๊
ขอเวียนแต๊ๆ ผ่องเลาะกำนี้นะครับ ใผตี้อยู่ คือมีกู้วัดอยู่แล้วเนาะ สำหรับเรื่องของก๋านเวียนเทียน
วัดใกล้บ้าน
ใกล้วัดไหนก็ไปวัดหั้น
เจริญพร
ครับ
เจ้า
สามรอบ
แม่นเจ้า
พุทโธ ธัมโม สังโฆ
พุทโธ แล้วเวลาเฮาพนมมือเนาะ
เจ้า
ครับ
มันเป๋นสัญลักษณ์อันแหมอันนึ่ง อันนี้ได้ฟังครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นอธิบายหื้อฟัง เปิ้นว่า
ครับ
ลักษณะของมือเนี่ย มันมีลักษณะคล้ายดอกบัว
ครับ
มีลักษณะคล้ายดอกกุหลาบ
เจ้า
แล้วก็มีลักษณะคล้ายหัวใจ๋เฮา นั้นเวลาตี้เฮาประนมมือเนี่ย เปิ้นเลยหื้อบอกเอาไว้ใกล้ๆ หัวใจ๋
อุ้มๆ อี้เหมือนกั๋น
เพราะว่าบ่ต้องแป๋งอี้ก็ได้
ครับ
<laughs> อี้ก็ได้ เพราะว่า
อันนั้นก็ดอกบัวล้ำไป
ดูด้านข้าง
อ๋อ อันนั้นครับ
ดูด้านข้างรูปทรง เปิ้นก็เลยว่าก๋านประนมมือหื้อกั๋น หรือแม้กระทั่งบางตี้บ่ได้ประนมมือเนาะ แต่เปิ้นใจ๊มือข้างเดียวเนี่ยแนบ ใจ๊มือขวาแล้วแนบไปตี้หน้าอก
อ๋อ
เป๋นก๋านแสดงความเคารพอันนึ่งตี้บอกว่าด้วยใจ๋นะ
อ๋อ
ดังนั้นก๋านตี้เอาดอกไม้หรือประนมมืออย่างตี้หลวงพ่อว่า แล้วเดินรอบไปสักคนนึ่งเนี่ย เฮาเคารพด้วยใจ๋เฮา อันนี้เพราะฉะนั้นก๋านเวียนเทียนเนี่ย แม้พระองค์จะจากไปเป๋น 2,000 3,000 ปี๋ แต่ว่าสิ่งตี้เฮาทำอยู่เนี่ย เฮายังนึกถึง เพราะฉะนั้นก๋านเดินจะมีดอกไม้บ่มี แต่หลวงพ่อเปิ้นจะเตรียมดอกไม้หื้อนะ
ครับ
เฮาได้ถือว่าอันนี้แตนหัวใจ๋ตี้งดงาม
โอ้โห
ด้วยดอกไม้ ด้วยธูป ด้วยเทียน
ก็คือผ่อแต่ละมุมก็จะหันดอกตี้ต่างกั๋น
ครับ
แถมน้อยนึ่งเจ้า พระคุณเจ้า เวลาเฮาเวียนเทียนสามรอบ เฮาต้องเยียะอะหยังพ่องเจ้า บางคนเวียนไปตวยแล้วอู้กั๋นไปตวย หรือว่าเฮาต้องแบบดึง
ถ่ายรูป
สวดมนต์หรืออะหยัง
ถ่ายคลิปเนี่ย
ถ้าอั้นบ่ได้อย่างตี้หลวงพ่อละ ครับ หลวงพ่อเปิ้นบอกว่าเวียนเทียนคือศีลเนาะ ศีลคือกายวาจาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเฮาต้องสงบแล้วก็
ถ้าอู้กั๋นนี่บ่ได้ละ
ถ้าอู้ไปตวยนี่บ่ได้ละ เปิ้นก็เลยเฮาสวด
เจ้า
สวดมนต์อิติปิโส แล้วก็สวากขาโต สุปฏิปันโน ไอ้นะ เปื้อหื้อเฮาได้เจริญสมาธิภาวนาในบทสวดไปด้วยกั๋น ก๋ายเรียบร้อย วาจาเรียบร้อย แล้วก็ใจ๋ก็เรียบร้อยตวย
ก๋ายก็ต้องเรียบร้อย คือแต่งตั๋ว ต้องฮู้นะครับ ต้องบอกละอ่อนยุคใหม่ตวยเหมือนกั๋นเนาะว่าแต่งตั๋วก็ต้องหื้อเรียบร้อย ถ้ามีชุดขาวก็คือนุ่งขาวห่มขาวไปก็ดีเหมือนกั๋น
แต่ตี้ว่ากี้บางคนก็ไลฟ์สดไปตวยเนาะ
ไลฟ์สดไปตวย ก็บ่ได้เนาะเจ้า
ก็ได้อยู่ แต่ว่า
บ่ได้ฝึกสมาธิ
แต่บ่ได้ส่งเสียงดัง
ครับ ครับ
เพราะว่าต้องสงบไปด้วยกั๋น แล้วก็หื้อแหมคนตี้บ่ได้มาร่วมกับเฮา ได้เหมือนกับอยู่ร่วมในพิธีกรรมได้หันเนาะ แต่ว่าบ่ดีส่งเสียงดัง
เจ้า
ครับ ครับ ต้องอยู่ในความสงบ
แม่นเจ้า
นะครับ นั่นก็เป็นความสำคัญของวันวิสาขบูชานะครับ วันตี้ 3 มิถุนายนนี้นะครับ แม่นเจ้า เจิญจวนพุทธศาสนิกชนนะครับ เข้าร่วมงานดังกล่าวก็ไปตี้วัดสวนดอกตอนเมื่อแลง
วันตี้
วันตี้ 2 นี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วพอวันตี้ 3 ก็วัดใก้วัดไหนก็ไปวัด
ไปวัดหั้นได้เลย
แต่งตั๋วหื้อเรียบร้อย หันเน่อ นุ่งขาวห่มขาวไปนะละอ่อน ครับ วันนี้ก็ต้องนมัสการพระคุณเจ้านะครับ พระภาวนาธรรมาภิรัตน์นะครับ ฮักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดร่ำเปิงนะครับ และพระครูธีรสุตพจน์ เจ้าคณะตำบลสุเทพ เขต 2 เจ้าอาวาสวัดผาลาด นมัสการพระคุณเจ้าครับ
นมัสการขอบพระคุณเจ้า
เจริญพร
คุณผู้ชมเดี๋ยวย่างกั๋นกำเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเฮามาส่งใต้ช่วงรายการของเฮากั๋นต่อเลยนะครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน